ชาวเน็ตไม่ทนโผล่กลางIG แม่หมู ขอปล่อยใบเฟิร์นเถอะ เขาไม่ใช่เนื้อคู่นาย จากกรณีเพจดังได้เข้าไปเห็นว่าแม่หมูพิมพ์ผกานั้น ได้ unfollow ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชาย คือน้องนายณภัทรและรูปที่อวยพรวันเกิดออกนั่นเอง โดยแม่หมูได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว หลังมีดราม่า unfollow IG โดยได้มีช่วงหนึ่งแม่หมูได้เปิดใจว่า ไม่ได้ unfollow อาจจะเกิดขึ้นที่ระบบ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน ไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุด งานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปเปิดประเด็นในIG ของแม่หมูพิมพ์ผกา โดยได้ระบุถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า บอกให้ลูกปล่อยใบไปเถอะ ให้ใบได้ไปเจอคนอื่นเถอะ กับนายคงไม่ใช่เนื้อคู่กัน ขออนุญาตแสดงความเห็น คนเป็นแม่ที่ดี จะต้องยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขของลูก แม่จะต้องเป็นผู้เสียสละ ไม่ใช่เห็นแก่ตัว ความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่ และคำว่าแม่ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็คือแม่ไม่มีวันเปลี่ยน แต่แฟนพอเลิกกันก็เป็นคนอื่น สถานะของแม่มั่นคงที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปอิจฉาน้อยใจหรืออะไรทั้งนั้น ตัวเราจะอยู่เห็นหน้าลูกได้อีกสักกี่ปีกันเชียว ทำไมต้องไปสร้างแรงกดดัน และความทุกข์ใจให้ลูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ